สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็นมิตซูบิชิมิราจนะครับลูกค้าทำการติดตั้งนะครับเป็น Daylight Full Running นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับตามรถครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight Full Running นะครับ เปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะครับเป็น Turn Running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่านี่นะปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟต่ำครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Phoenix Pro-Max เจ็ดสิบแปด วัตต์นะครับพร้อมกรอบวงแหวนนะครับไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ นอกตัวรถในตัวรถสว่างไม่ต่างเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ